เอฟซีเฮาเป็นจะได้กินกาแฟนอนบ่
โอ้ เอาสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อเซียนฟ้าปิ้นครับ
เออ
อ่าคนรอ เอาเอาละไปแล้ว
อืมไม่เป็นไรหรอก
มาจากไหนคนรอ
เอา เอาคนรอทั้งประเทศแล้วพ่อ
เออ
คนรอ
แต่มาถ่ากันหลายคืนมันไปทั้งโซ่โซ่เชือกไปหมดเลยละมันมันเตะเห็ดแล้วละ
เฮ้อ
มันออกโซ่เชือกไปแล้วมันมันเตะเห็ดแล้ว
พี่
เจ้ามูเจ้าผู้ใดเห็ดเป็นผู้ใดฟังเงินเอฟซีผู้ใดฟังเงินฝากไปหาซื้อไว้เด้อคันซื้ออะไรเด้อ
โอ้ครับ
ไปแล้ว
อืม โอ้เอาครับผม
เออเขาไปเขากุ้มไปเขาเอาเขามาเอาไปเขากุ้มเขาแล้วล่วงแบบนี้เลยแบบนี้ มาเลย
เอากูมีหยังละพ่อบ่มีดิ
บอกกุ้มเจ้าว่าเงินมันมีอีกคนมันมีอีกช่องนึงโทรมาขอแต่เขาก็เอาไปเขากุ้มเขาแล้วล่วงแบบนี้เลยบัด
โอ้ก็สร้างคนครับผมเนาะทางช่องบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อ
เออมันสิชื่ออะไรเพราะว่ามันจะปล่อยไปนี่
อ่า อ่า เอาทางช่องไม่มีกลุ่มนะพี่น้องนะบ่ได้กลุ่มบ่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ
เออยังไปหาเขากุ้มก่อน
อ่ากะ
นอกจากชื่อหมู่เฮาผู้ใดมันอยากได้ไหนมันเบิ่งทางยูทูบเอา
ให้ อืม เบิ่งทาง YouTube และก็อย่าลืมพี่น้องขามีโชคมีหมานอย่าลืม คิดฮอดคุณพ่อเพิ่นเพิ่นเว้าตลอดเนาะ อ่าคิดฮอดคุณพ่อเซียนฟ้าปิ้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนให้แนวทางกับทางช่องมาลงฝากตอนพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึง เนาะหามีโชคมีหมานกะ คิดฮอดคุณพ่อเพิ่นแน่เพิ่นว่าแต่ว่างวดนี้ รอรอว่าหันคนจับจุดบ่ได้พ่อผมคิดว่า แต่ว่าผู้มีโชคก็มีอยู่ละหลายเติบอยู่ละ
จับแต่จับจุดว่าได้แต่มันลั่นทั่วประเทศ
อ่ามันหามันเฮ้อมันหาบ่ได้คือว่านั่นบ่เหรอ
ได้แต่เขาหันมาจากมันที่ชื่อดอกคนนั้นมันโตมันน้อย
เต้เต้ เอาเอาเอาครับผม ไม่เป็นไรงวดนี้ตั้งใจฟังดีๆ
ฟังไปได้ก็ชื่อว่าได้ดอก
เฮ้อ
เขาเขาอันแล้ว
เอา อันนั้นไหนพ่อที่จังบ่ให้ได้อันใดอยู่
โอ้ยเขาปล่อยด้วยเออเขาปล่อยเขาช่องยูทูบเป็นอีกช่องนึงเขาไปเขาปุ้มไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ้า วเขาว่าไปอีกแหละ
บ่ได้เราซื้อบ่ได้
อ้าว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 เป็นอะไรเนาะช่อง เรื่องเนาะที่เป็นจังซั่น
ซื้อบ่ได้
ที่ บัตรนัดมหาเฮงที่นัดวันที่สิบเก้าพุ่นบัตรสิปล่อยให้กวนหมู่ซะ
เอาแบบตัวนั้นช่องช่องเขามันโทรเขามาเอาข้างหลังเนี่ย
อ้าวเพราะว่าปีแล้วพี่น้อง
เขามาเอาข้างหลังวันที่สิบแปดเขามาเอาเพราะว่าเอาเพราะว่าถ้าเอาพร้อมกันช้าก็กันมันกับว่าบ้าง
เอาลัด โอ้ยเพิ่นมหาเฮง
เอากับว่าเป็นยังเอากับว่าเป็นยัง
ถือใจซื้อตัวสั่น
มันมันยังหาซื้อได้
มหาเฮงก็ถือใจซื้อรอว่าสั่น
เออเออรอก็รอไปตามกันนั่นล่ะเขาปล่อยเขาตู้เชี่ยวไปหมดแล้ว
เออ เอาบ่ไปหยังพี่น้องฟังชัดๆจากปากคุณพ่อเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นจะมีตัวใดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลงช่องใดก็บ่สู่มหาเฮงดอกเนาะ
เออ
จะดังก็
มานี่
ตอนนี้แหละ
มานี่ละ พิจารณาเอา
อ่า
เออสิเอ้ย
เป็นไรพ่อเมื่อยนับบ่เงินบ่
ฮะ
เมื่อยนับเงินอยู่บ่
บ่บ่เขาว่าซื้อเด้เขาซื้อบ่หลุดเบิด
อ่า
ไปว่าเขาซื้อเลขจักเทื่อเขาบ่ซื้อเด้
โอ้มีแต่
เขาบ่ซื้อเลขเลยสิบอกให้เขาบ่ซื้อ
ให้ให้ ให้แต่ลูกหลาน เอฟ ซี บ่
ให้ซื้อแต่บ่ซื้อให้เขาซื้อรู้โทษ
โอ้เอา
เขาบ่เคยซื้อจักเทื่อได้มันนี่ก็ปล่อยมันออกไปเห็นแล้วก็มันปล่อยเขาส่องยูทูบไปแล้วแต่มันสิออกออกไปแล้วก็แล้วไป
อ่า อืม
เพราะนี้น้ำใจเขาก็ดีน้ำเขาก็เฮ็ดน้ำเบิดพวกนี้น้ำใจเข้าไป
อ่า ครับผม
แต่ก็บ่ได้เรียกร้องดอกเรียกแต่ที่เห็นใจข้าก็ปลูกปตา
อ่าแล้ว เอา เดี๋ยวแค่ค่า กระดาษปากกาค่าน้ำชาเนาะพ่อเนาะ
ฟังเด้อถ้าใครคำนวณเลขมื้อใด
หือ
ถ้าเลขที่เขาแขนเขาจะลวกบ่ขึ้นเลยปวด จะบอกไว้ก่อน
ตัว แขนแขนตัวที่ว่าลงปากกาเนี่ยบ่พ่อ
แม่นปวดเลยล่ะ
โอ้
ขึ้นนอนข้างอยู่ว่าขึ้นขึ้น
ปาโท
คันคันคันเฮ็ดขึ้นจังหวะหนึ่งหกหกสองสองหกสองหกเลย
เออ
ไอ้เอาน้ำแข็งถูกไอ้มันขึ้นรถมันปวด
โอ้ ปริแทบนี่แตกสามตัว
เออไม่ตอนนี้ก็คือกัน
ที่
มันขึ้นกันเลยเอาน้ำแข็งถมไว้ยังนอนเลย
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยตั้ง
ใช้สมาธินำแล้วก็ใช้
อืม
ใช้สมาธิพิจารณาเบิ่งว่าตัวใดสิเข้าตัวใดสิออกอย่างนี้ตัวใดสิอยู่ตัวใดสิไปอย่างนี้
อ่าต้อง ต้องวิเคราะห์
เขาก็สิเป็นได้ โอ้จะแน่อะไรดอกแต่ยังว่า
อ่า
โทรไว้โหดมันโทรเร็ว
อ่า
โทรเร็วแห้ง
อ่าครับผม
เอาฟังดีๆเขียน
ฟังดีๆครับผมจดไปพร้อมๆกัน
ผู้ใดซื้อบ่ได้กะผู้ใดซื้อบ่ได้กะเนี่ยหาเสือกเด้อ
เฮ้อ
ผู้ใดซื้อบ่ได้กะเนี่ยหาเสือกงวดต่อไปนี้
เอาไปไหนพอที่ว่าสั่น
เอาผูกคอตายครับผู้ใดซื้อบ่ได้
เอา
บอกซื่อๆนี่ละ
เอาบ่ละกับพี่น้องเนาะเอ่อคันผู้ใดได้ยินแล้วผู้ใดบ่เชื่อเลขที่พ่อให้มานี่ก็ ก็ถือว่าบ่มีโชคซะเนาะ
อืมนี่นะเนี่ยเป็นเสือกโลดเลยเนาะ
อ่า โอ้โธ่ <laughs> เอาฟังนำกันพี่น้องตัวใดที่แน่นอนแท้
เก้าเก้าห้า
โอ้ เก้าเก้าห้า
เออนั่นแหละ
อันนี้เป็นเลข สามตัวหน้าสามตัวท้ายบอกคือคือของคุณพ่อ
บอเจ้า เจ้านายคนบ่ให้มาแล้ว
โอ้ โอ้เป็นเลขสูตร
นี่เลขสูตรคอยได้นี่
เออเป็นเลขสูตรที่ว่าของพ่อแตกหกสองหกนี่เนาะ
เออ แม่น
ว้าวพี่น้องนี่เลขสูตรเลขชุดนี้แล้วพี่น้องเด้อ
เจ้านายคนว่าบอกโทรกันโทรมาคนว่ายกเลิกนะ
โอ้เอาเอาไม่เป็นไรครับ
ว่าเอาเลยตัวนั้นคนว่า
อ่ะ
ยกเลิกก่อนนะฉันพักก่อนนะ
พักก่อนพักก่อนเอาของพ่อดีกว่าสามตัวแตกรวยบึ้มเลย
มานี่ตัวที่สอง
ครับ
สี่เก้าเจ็ด
โอ้มันก็เป็นแต่ หายากคือว่าละพ่อเอ้ยคัดสว่าสันเนาะ
ตัวเลขสองตัว
ครับ
เก้าห้า
อ่ะ
แปดสี่
อืม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามบนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล่างบนบนนะพ่อ
แมน
อ่าอ่า
ชุดล่างมัน
อ่า เอาเอาชุดล่าง
ชุดล่างหกสามหกสี่
อ่า
นี่แค่นี้แหละ
หกสาม ทางนี้ทางนั้นต้องไปกลับด้วยแล้วพ่อเนาะ
เออต้องไปตับเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ไป ออกช่องไหนน้ำเนี่ย
เอาครับผมพูดมาเลยครับ
เออเบอร์ที่เจ้า เอาน้ำข่อยนี่ละ
เอาพ่อพ่อพูดมาเลยเพราะว่า พ่อจำได้ไหม
โอ้จำเบอร์เจ้าของบ่ได้เอาเบอร์นึงเอาอีกเบอร์นึง
เอาเอาเบอร์ที่ติดต่อเซียนฟ้าปี้นพี่น้อง
บอกเอาเบอร์ที่ที่ที่ติดต่อเขาข่อยนี่ละเอาให้เขาเจ้าไป
อ่าอ่าเอาเพื่อฟังพร้อมกันจบไปพร้อมกันได้เอ็มเอ็นจำว่าอะไรที่กันเด้อเอาลงในคลิปเลย
จำเบอร์ของอะไรกันดิ
อ่า อ่า
และตอนนี้ชุดนี้ที่ให้ไปเมื่อนี้
ครับ
ผู้ใดซื้อไว้ซื้อได้เนี่ยผู้ใดเก่งซื้อได้นั่น ไปเอากระเป๋าล่างไปเลย
หืม
ล่างกระเป๋าไปทา
ปะโท
ขึ้นมาของว่าว่ากันนี่ไปล่างกระเป๋าไปทากันดิ
ครับ เออครับผม
นี่ละชุดนี้ละ
อืม
คันบ่มั่นใจบ่กล้าเว้า
อ่าครับผม
แต่เรียกแล้วคำนวณแล้วผมก็ขึ้นเมืองเชียง
อ่า
ขึ้นลอยต่อวันพระ
ครับผม
ผ่านแล้วนี่
โอ้
เขาขนของมาเต็มตารางเฮือนเลย
ป้าโท มาอีกแล้วบอกพ่อ
บ้านนี้เขาไม่ได้ใช้รถสูบมาในบ้านเขาหิวมือไว้มือมันมาอ้อมตารางเฮือนเต็มเลย
ป้าโท
คือเออพี่น้องผู้ใดอยากได้เงินนั่นคือข้าวยุ่มใช้ราคากันหามองซื้อได้เรื่องชุดนี้
เออ
มืองวดนี้
อ๋อ
เจ้านั่งเพิ่นสั่งสั่งงับสั่งงดก่อนเพิ่นว่า
อ่าของของของสามตัวหน้าสามตัวท้ายงดก่อน
เออเพิ่นงดก่อนงวดนี้เพิ่นว่า
อืม
มัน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 บังคับบ่อยู่มันไปเป็นผุนมันปีนกลับมันจะเออเพิ่นว่า
อ่า พ่อมีตัววงกลมบ่
เก้าห้าครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ละก็วงกลม
อ่า
สามตัวสามตัวกับเก้าเก้าห้า
อ่า
ที่เก้าเจ็ดนั่นละตัววงกลม
อ่า
สองตัวกับเก้าห้า เจ็ดเก้า มันมีสี่สี่คู่
อ่า เอามีเจ็ดเก้ามีเก้าห้ามีแปดสี่เจ็ดสามบ่พ่อ
เออ มันมีเจ็ดเก้านั่นตัวหนึ่ง
อืม อ่าเจ็ดเก้าความได้พี่น้องเด้อโอ้เก้าเจ็ด
สามตัวมันก็สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดนั่นละ
อ่า
งวดว่างหันนี่เขาไปเลาะเบิ้งสีซุ่มซุ่มเขาเจ้ามาซื้อน่ะแต่หูว่ายังเกิดมาให้
ว่า
สี่ศูนย์ตัวละสี่พัน
ป้าผู้
หกสองตัวละสองพัน
ครับ
อยู่ใกล้ๆใครนี่เนี่ยเขาไปหาเลาะเบิ้งเรื่องพวกเจ้ามือใครนี่
อ่า
แต่นิดหน่อยพอเลาะเบิ้งโอ้ยพอไงวะเออมันขักไปนั่นนะ
ที่
ตอนนั้นมันว่ามันบ่ได้ไปนั่นใครวะว่า
อ่า
โอ้ตอนนี้ถ้าเขาดอกว่าว่ากันดอก
อ่าแล้วแต่เขา
นี่หาที่ข้างนอกออกช่องชื่อๆดอกว่าซั่นเนาะ
ครับผมครับผมเอาแบ่งเป็นแบ่งเป็นสะพานบุญขั้นข้าเจ้าเหลือใส่เหลือสอยข้าเจ้าสิคิดฮอดดอกพ่อ
อันนี้ใส่เนื้อซอยเขาว่าได้หลายดอกเขาได้สามแสน
โอ้ยอันนั้นตัว
สามสามแสนสาหัสเนี่ยเขาบ่ซื้อดิ
เออ
แสนสาหัสเขาบ่ซื้อเลยว่าเขานั่งเบิ่งซื่อ
อืม สำหรับล่างพ่อ มีมีชุดเน้นไหมมีหกสามหกสี่นี่
วงกลมหกสาม
ว้าวพี่น้อง
เขาบ่ซื้อนี่เขาก็สิว่าว่าซั่น
เอา
สามแสนแสนสาหัสกันยังวะ
อ่าพี่น้อง
ซื้อนี่ซื้อแล้วรวยแล้ว
คันเหลือกินเหลือใส่เหลือใส่หนี้ใส่สินแก อย่าลืมเจ้าของสูตรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เนาะ
ยก็ต้องไปรำเรียนไว้หลายดอก
อืม
ไว้ค่าน้ำมันปากกานี่ก็พอแล้ว
ไม่เอาไปด้วยแล้วกันแล้วจะให้ได้
เออ
ลูกศิษย์ลูกหาด้วย เจ้าของสูตรบ่ด้วยก็บ่ได้ที่พ่อเอ้ย
บ่แล้วมัน
อืม
มันรวยบ่ได้ดอกเจ้าของสูตรบ่เคยรวยจักเทื่อ
เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ครับผม
มันก็ เดี๋ยวนี้ท้อใจแล้ว
สำหรับเซียนฟ้าปิ้นครับ
เออท้อใจแห้งแล้วพอยังว่าที่มัน ปล่อยออกไปปุ๊บมันสิซื้อบ่ได้ปั๊บโลด
แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ